ย้อนอดีตไป ณ สวนสุนันทาแห่งนี้ คือเขตพระราชฐานอันสงบงาม ภายในบริเวณของพระราชวังดุสิต ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างขึ้นเป็นพระราชอุทยาน ในสวนสุนันทา จึงเต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิดที่หาได้ยาก ชื่อสถานที่แห่งนี้ สันนิษฐานว่าได้มาจากพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี พระมเหสีอันเป็นที่รักยิ่ง ซึ่งได้ที่วงคตจากอุปัตวเหตุเรือล่ม ระหว่างเสด็จประพาสพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และสวนสุนันทาแห่งนี้ คือสถานที่ตั้งอันเป็นที่ภาคภูมิใจยิ่งของสถาบันการศึกษาหนึ่ง นั่นคือ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาท่ามกลางกระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ผู้คนในสังคมจึงจำเป็นต้องพัฒนาตนให้เกิดการเรียนรู้เพื่อก้าวทันและดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การศึกษาจึงเป็นปัจจัยแรกที่นึกถึงและนำมาใช้เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตนสู่โอกาสทางการศึกษาของทุกคนที่แสวงหา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ยินดีและขอเป็นส่วนหนึ่งในโอกาสทางการศึกษาของทุกคน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีพัฒนาการมายาวนานเกือบหนึ่งศตวรรษ นับจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่กระทรวงธรรมการได้จัดตั้งโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัยขึ้นบนพื้นที่ หกสิบห้า ไร่แห่งนี้ จากก้าวแรกเป็นต้นมา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้ก้าวย่างอย่างแข็งแกร่ง ผ่านกาลเวลาจากวิทยาลัยครูสู่สถาบันราชภัฏ และรุดหน้ามาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในปัจจุบัน ที่มีความเข้มแข็งทางวิชาการ แข็งขันในด้านคุณธรรม และแข่งขันได้จนเป็นที่ยอมรับของสังคม สมดังปณิธานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาว่า
ทรงปัญญาศรัทธาธรรมนำสังคม
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรต่างๆ ทั้งในระดับปริญญาตรี โท และเอก มากกว่า หนึ่งร้อย หลักสูตร โดยมีคณะและวิทยาลัยได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะวิทยาการจัดการ คณะศิลปกรรมศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพ วิทยาลัยนานาชาติ วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ วิทยาลัยสหเวชศาสตร์ วิทยาลัยการภาพยนตร์ศิลปะการแสดงและสื่อใหม่ และบัณฑิตวิทยาลัย นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้เปิดโอกาสทางการศึกษาให้แก่ท้องถิ่นต่างๆในภูมิภาค ด้วยการขยายวิทยาเขตและศูนย์การศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การศึกษาวิจัยภาพยนตร์ โทรทัศน์ และศิลปะการแสดง จังหวัดนครปฐม สอง ศูนย์การศึกษาและวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และอุตสาหกรรมการบริการ จังหวัดสมุทรสงคราม และ สาม ศูนย์การศึกษาด้านสุขภาพการท่องเที่ยว และการโรงแรม และที่พำนักระยะยาว จังหวัดระนอง ในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีนักศึกษากว่า สองหมื่น คน คณาจารย์กว่า เจ็ดร้อย คน และบุคลากรที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการเรียนการสอนอีกกว่า เจ็ดร้อย คน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้ทำความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั่วโลก อาทิ Indiana State University University of North Texas ในสหรัฐอเมริกา Business and Hotel Management ในสวิตเซอร์แลนด์ The Montfort University Leicester ในอังกฤษ University of Western Sydney Deakin University ในออสเตรเลีย Kyoto University of Education Osaka Kyoiku University ในญี่ปุ่น Yunnan Normal University Nanjing Normal University ในสาธารณรัฐประชาชนจีน
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามีความตั้งใจที่จะทำให้นักศึกษาเรียนรู้และศึกษาภายใต้ความสนใจในบรรยากาศของสถาบันอุดมศึกษาที่ปลอดภัยและสวยงาม มหาวิทยาลัยจะต้องเป็นสถานที่พำนักที่อบอวลด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ต้องทำให้นักศึกษาพบกับความสุขสันต์ปราศจากเรื่องปวดร้าวจิตใจทั้งปวง ทั้งในขณะศึกษาและภายหลังจบการศึกษา สวนสุนันทาได้จัดเตรียมสภาพการเรียนการสอนโดยมีเป้าหมายสำคัญ คือทำให้นักศึกษามีพัฒนาการในมุมมองที่แตกต่าง และปลุกเร้าให้กล้าหาญที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมาย มีทัศนคติต่อการมองโลก รวมทั้งการค้นหาความหมายของชีวิต
จากการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจึงได้มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรในการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางวิชาการ ด้วยการกำหนดเป้าหมายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยกัน เป็นที่ สิบห้า ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย และเป็นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของมหาวิทยาลัยในเอเชีย ในด้านภูมิทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งมีที่มาจากพระราชอุทยานในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นที่ตั้งของตำหนักและเรือนเจ้านายฝ่ายในแต่ครั้งอดีตกาล เราจึงมีความภาคภูมิใจและมุ่งมั่นอนุรักษ์สถาปัตยกรรมอันสวยงามให้ทรงคุณค่าต่อไป อาทิ การจัดตั้งพิพิธภัณฑ์สามศิลป์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้น และเพื่อให้สมกับชื่อสวนสุนันทา จึงเน้นปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความร่มรื่น น่าอยู่ อบอุ่นใจ เหมือนบ้านหลังที่สองของผู้คนที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่และมาเยือน เกิดการบูรณาการที่สมดุล เป็นความเก่าใหม่ที่กลมกลืนจากความเป็นวัง มาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่สากลที่ควบคู่กันไป นอกจากการจัดการศึกษาซึ่งเป็นหน้าที่หลักของมหาวิทยาลัยแล้ว มหาวิทยาลัยเล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพกายและใจ จึงได้จัดบริการในด้านต่างๆ อย่างครบครัน เพื่อสนองตอบต่อความต้องการของนักศึกษา ทั้งในด้านการดูแลสุขภาพ สนับสนุนการจัดกิจกรรมทุกรูปแบบ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้มีการจัดการเรียนการสอน ทั้งในหลักสูตรภาษาไทย และหลักสูตรภาษาอังกฤษ หรือหลักสูตรนานาชาติทุกระดับชั้น และมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนตามปฏิทินมหาวิทยาลัยสากลแบบอาเซียน บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นอกจากจะเป็นผู้มีความรู้ในศาสตร์ที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมาแล้ว ยังเป็นนักปฏิบัติที่ชำนาญการ เป็นผู้เชี่ยวชาญการสื่อสารอย่างยอดเยี่ยม และที่สำคัญเหนืออื่นใด บัณฑิตทุกคนได้รับการปลูกฝังให้มีจิตสำนึกในการทดแทนคุณของสังคมด้วยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี มีจริยธรรม มีจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของบุคคลที่สังคมปรารถนา เมื่อย่างก้าวเข้ามาในรั้วสวนสุนันทา จะพบกับบรรยากาศแห่งความรื่นรม มิตรภาพอันอบอุ่นเมื่อเป็นส่วนหนึ่งของสวนสุนันทา จะพบความก้าวหน้าของชีวิตจากเส้นทางการศึกษาที่เลือก ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยคุณภาพชั้นนำเพื่อปวงชน
สวนสุนันทาเป็นสง่า
ณ สวนสุนันทาแห่งนี้ ทุกคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกัน ได้ร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ด้วยความผูกพันในสีน้ำเงินชมพู เทิดทูนเคารพและศรัทธา ในพระบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระปิยมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ได้ประดิษฐานเด่นเป็นสง่า ณ เนินพระนาง อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวสวนสุนันทาทุกรุ่นตลอดมา
แก้วเจ้าจอมดอกไม้สดใส ผู้นำของวิทยาลัยจุดใจมันหมายสื่อสายสัมพันธ์ สวนสุนันทาก้าวหน้า และการศึกษาวิชาการอนันต์ สร้างบัณฑิตภูมิปัญญาสร้างศรัทธารวมใจกันจงพร้อมยึดมั่นสุนันทา